หวาน
อันนี้ หวาน หวานหวาน
บ่ต้องให้น้องกินเลยมึงกินเองเลยมึงนั่น ชอบมึงกินแม่มึงยังไงนี่
อืม
อ่าง
เออ
ทำมึงอ่างออกกังขาจง
เอาหวานเอาปาก หวาน
อย่าให้มันกินอม
เอานะ
ไว้พอแล้วลูก
อย่าแกล้ง เย้ ตัวไหน
ซุปเปอร์คาร์ส้มเนี่ย
ง่างมักจะได้สมเด้อ ไปเล่นน้ำมักเตยมือหนึ่งเที่ยงจังมา มากะกี่เฮียกี่ห้อยเตยเลี้ยงดี พากันกินสมหมากว่า
มาชอบนี่
บ่ส้ม
สมมึงก็กินอย่างเอ็ด
หวานนี่
หวาน
พอแล้วพอแล้วอย่า